รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกวันนี้นะครับใครที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาหรือว่าพี่ๆที่ให้บริการ Delivery ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับหรือว่าส่งสินค้าแบบด่วนทันใจเนี่ยก็เรียกว่าต้องอาศัยยานพาหนะแบบมอเตอร์ไซค์ครับที่มีความคล่องตัวนะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ย save เวลาบนท้องถนนไปได้เยอะเลยครับ
รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ยังคงเป็นพาหนะยอดฮิตของคนไทยไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ รู้กันไหมว่าทุกวันนี้ประเทศไทยมีจำนวนรถมอเตอร์ไซค์ทั้งประเภทบุคคลและสาธารณะรวมกันมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคัน กลายเป็นแหล่งผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศโลกถึงปีละประมาณ สิบแปด ล้านตันเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครเนี่ย โอ้โห แทบจะเรียกว่าเป็นเมืองแห่งมอเตอร์ไซค์เลยก็ว่าได้ เพราะมีมอเตอร์ไซค์มากกว่า สาม ล้านคันมารวมกันอยู่ที่นี่
ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนหันมาให้ความสนใจอยากจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันมากขึ้นแต่ก็เชื่ออีกว่าหลายคนกังวลซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับว่าถ้าเราหันมาใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบนี้แล้วเนี่ยจะใช้เวลาการชาร์จแบตนานเท่าไหร่จะเสียเวลานานมากไหมครับวันนี้ผมก็เลยจะพามารู้จักกับหนึ่งทางออกครับจะทำให้ผู้ที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาไปกับการชาร์จแบตครับ
ถ้าไม่อยากรอชาร์จนานๆ จะทำยังไงดี ก็สลับแบตเตอรี่ใหม่แทนแบตเตอรี่เก่าไปเลยสิครับ นี่คือแนวคิดที่คุณอาวีมาศสิริแสงทักษิณนำมาพัฒนาต่อยอดเพื่อคนไทย ภายใต้ชื่อ Swap and Go สถานีบริการสลับแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบไม่ต้องรอชาร์จ ทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความรวดเร็วทันใจ โดยเฉพาะเหล่าไรเดอร์ที่ต้องอาศัยความเร็วเป็นหัวใจหลักในการให้บริการส่งสินค้าหรืออาหาร ทำให้ใช้งานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้อย่างมั่นใจมากขึ้น และที่สำคัญพลังงานไฟฟ้ายังเป็นพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแบบสุดๆอีกด้วย
Swap and Go เขาจะมีวิธีการออกแบบธุรกิจอย่างไรให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่นะครับและยังสามารถสร้างความยั่งยืนในเรื่องของพลังงานไปพร้อมๆกันได้อีกด้วย เรามาร่วมพิสูจน์ฝีมือและไอเดียคนไทยที่ไม่แพ้ใครแน่นอนครับในรายการ Yes We Can ไทยทำได้ครับ และที่สถานีแห่งนี้แหละครับที่เหล่าบรรดาพี่ๆไรเดอร์นะครับที่เขาใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับสามารถเข้ามาสลับสับเปลี่ยนระหว่างแบตเตอรี่เก่ากับแบตเตอรี่ใหม่ครับเรียกว่าไม่ต้องรอชาร์จนานอีกต่อไปเปลี่ยนปุ๊บออกไปลุยงานต่อได้ทันทีครับ
ก่อนที่เราจะไปชมการทำงานของสถานีบริการสลับแบตแบบไม่ต้องรอชาร์จของ Swap and Go ผมอยากจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันให้มากขึ้นอีกสักนิดดีกว่าครับ หน้าตาแบบนี้เคยเห็นบนท้องถนนกันบ้างหรือเปล่า
นี่ผมเชื่อว่าใครนะครับที่ได้มาจอดรถตรงนี้แล้วก็ได้เห็นโชว์รูมเจ้ารถมอเตอร์ไซค์ที่หน้าตาอาจจะแบบว่าดูแปลกตาไปนิดนึงต้องให้ความสนใจแน่นอนเราจะเรียกเจ้ามอเตอร์ไซค์แบบนี้ว่าอะไรครับ
อันนี้คือชื่อรุ่น Molink B Swap
ก็คือเป็นรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ B Swap คือสลับแบตได้
เออ ครับโอ้อันนี้ก็คือขี่ออกถนนใหญ่ได้เลยไหมครับ
ออกได้มีมีป้ายทะเบียนเรียบร้อย
เออเออเออ มีป้ายทะเบียนด้วยให้พี่ขวัญอธิบายหน่อยว่าไอ้เจ้า
อืม
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันมันเป็นยังไงมันดียังไงครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้
อ๋อก่อนอื่นเลยเนาะมันใช้แบตเตอรี่
เออ อ๋ออยู่ใต้เบาะเลย
อยู่ใต้เบาะก็คือมีใส่แบตเตอรี่สองก้อนเนาะสำหรับรถเราแล้วก็เสียบลงไปได้เลย
อ๋อก็คือดึงออกมาแบบนี้ได้เลยไม่ต้องมีแบบคือผมมาคุ้นชินกับแบตเตอรี่สำหรับรถน้ำมันทั่วไปก็คือจะมีขั้วมีนู่นมีนี่
ก็ ใช่ อ่าอ่า
อันนี้คืออย่างนี้เลย
ไม่มี
โอ้นี่สะดวกสบายมากก็คือมีแค่ขั้วของเขาตรงนี้เสียบเข้าไปได้เลย
ใช่ เสียบเข้าไปได้เลย
ครับ
ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วพร้อมใช้แบตเตอรี่เต็ม
อืม นี่ก็คือตัวหน้าปัดของมันนะครับก็คือจะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นมาตรวัดทั่วไปความเร็วหรือว่าตัวระยะทางนะครับแต่ว่าสิ่งที่พิเศษกว่าก็คือเนี่ยครับตัวแบตเตอรี่ใช่ไหมครับพี่ขวัญ
ใช
มั่นมันสามารถบอกอะไรได้บ้างครับ
ก็คือบอกว่ามันชาร์จเต็มเท่าไหร่แล้วก็ถ้ามันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์เนาะพอเราเห็นว่าเปอร์เซ็นต์มันลดไปสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ
อ่า ครับ
ก็คือต้องเตรียมตัวไปเปลี่ยนแล้วแหละ
จริงๆมาตรวัดต่างๆไม่ได้ซับซ้อนคือใช้งานง่าย simple มากๆก็คือเรื่องของแบตเตอรี่มันแทบจะเหมือนแบตโทรศัพท์มือถืออะ
อืมใช่ใช่ใช่ใกล้เคียงบอกไปเปอร์เซ็นต์แบบมือถือ
<laughs> บอกเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนั้นเลยใช่ไหมครับ ก่อนอื่นถามเลยว่าอันนี้คือขายหรือว่ายังไงครับ
ตอนนี้รุ่นนี้ให้เช่าอยู่
อ๋อให้เช่า
อ่าเป็นช่วงเก็บ
เออ
ข้อมูลต่างๆอย่างนี้ค่ะ
ครับให้ใครเช่าอะครับเออเออ
แต่ตอนนี้หลักๆก็คือเป็นแก๊ง Delivery
<laughs> และอย่างปกติเนี่ยถ้าเขาชาร์จทีเขาต้องใช้เวลาขนาดไหนครับ
ปกติถ้าชาร์จเองที่บ้านก็น่าจะเป็นชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงขึ้นไปเนาะแต่ถ้ามาที่ตู้
อ๋อ
swap ก็สลับได้เลยไม่ต้องรอเพราะเราเตรียมชาร์จไว้ให้อยู่แล้ว
อ่า อืมอืม ก็คือที่อยู่ด้านข้างสีเหลืองๆอันนั้นใช่ไหมครั่บอ่ะเดี๋ยวเราออกไปดูว่าตู้นั้นจะเป็นยังไงแต่ว่าน่าสนใจมากๆสำหรับตัวเจ้ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยจริงๆผมไม่เคยลองขี่เลยนะครับพี่ขวัญเอออยากอยากจะขอลองดูว่า
ใช ใช่ ค่ะ เออ
feeling มันจะเป็นยังไงนะครับอืมอืม
ได้ค่ะอืม
ก็ตอนนี้พี่ขวัญเขาก็ใจดีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้คุยกันว่าผมเนี่ยไม่เคยได้ขี่นะครับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเลยพี่ขวัญก็เลยบอกว่าถ้าอยากรู้ feeling เนี่ยต้องลองดูเดี๋ยวเราจะมาลองดูครับกับการขี่เจ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครั้งแรกนะครับ
ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
อ่า โหโอเคเลยครับ คือ ความรู้สึกแรกต้องบอกเลยว่ามันเป็น รถที่มันเงียบมากๆคือปกติอะถ้าเราแบบขับมอเตอร์ไซค์ที่เป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมมันก็จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ตลอดเวลาแต่ว่าอันเนี้ยคือ สัมผัสถึงความแบบเงียบพอมันบิดแล้วมันก็ไปเลยมันเรียบง่ายและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีท่อไอเสียเพราะฉะนั้นมันจะไม่ปล่อยควันพิษหรือว่าเป็นมลพิษแล้วมันก็แบบคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอะเราขับแล้วเรารู้สึกว่ามัน มัน friendly อะ
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นยานยนต์ทางเลือกใหม่ที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้นะครับ โดยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบ บี อี วี หรือแบบที่ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น เพิ่มจำนวนมากกว่า หนึ่ง เท่าตัวในช่วงเวลาเพียงแค่ปีเดียวครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับการเติบโตของธุรกิจ Delivery ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนยุคนี้ไปแล้ว และการเลือกหันมาใช้พลังงานไฟฟ้าก็มีทั้งข้อดีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ลดลงเมื่อเทียบกับการใช้พลังงานเชื้อเพลิง รวมถึงการช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนอีกด้วย แล้วยิ่งมีสถานีสลับแบตเตอรี่ Swap and Go ให้บริการตามจุดต่างๆแบบนี้ เรื่องความคล่องตัว สะดวกรวดเร็ว ทันใจไม่แพ้ยานพาหนะประเภทไหนๆแน่นอนครับ
คือผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นตู้แบบนี้พี่ขวัญแต่ว่าไม่รู้เลยว่าแบบเฮ้ยจริง ๆ แล้วตู้นี้คืออะไร
จริงๆ ตู้นี้เป็นตู้สลับแบต ก็คือ
อ่า
ตามช่องนี้ก็คือมีแบตเตอรี่ที่พร้อมสำหรับให้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาสลับเอาไปใช้แล้วก็
ครับ อ่า
ใช้งานต่อได้เลย
ขอย้อนกลับไปนิดนึงปกติเราเห็นว่าแบบคนที่เขาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเขาก็ต้องมีแบบสายเสียบ
อ่า
ชาร์จนู่นชาร์จนี่ แต่ว่าไอ้ตู้เนี้ยมันไม่ต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เอ่อสามารถสลับได้กดปุ๊บมาถึงแบตเต็มแน่นอน
เออ ครับครับ
สามารถจองในแอปพลิเคชันได้ก่อนหรือว่ามาถึงเออ
จองก่อนได้ด้วย เอออย่างกับร้านอาหาร
อย่างร้านอาหารจองมาปุ๊บมั่นใจได้เลยว่ามาถึงมีแบตเต็มไว้ไปใช้ต่อได้เลย
ครับ ครับ อ๋อโอ้โหหนักสุดยอด
ห้าโลห้าโล
นี่นะครับก็คือหน้าตาแบตเตอรี่เป็นแบบนี้เลย
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นแบตที่เต็มแล้วถูกไหมครับอ๋อก็คือสามารถยกไปเปลี่ยนได้เลย
เต็มแล้วอืม ใช่ยกไปเปลี่ยนในรถได้ทันที
แล้วแบตอันเก่าก็คือมาใส่ที่เดิม
ใส่กลับเข้าไปในนี้
มันก็จะชาร์จเหรอครับ
ใช่มันก็จะชาร์จไปของมัน
อ๋อโหเจ๋งมากๆ
อืม
แล้วอย่างชื่ออย่างเงี้ยครับพี่ขวัญ
อืม
อธิบายหน่อยว่าจริงๆทำไมต้องชื่อนี้ทำไมต้อง Swap and Go
เมื่อกี้ที่บอกนะว่ามาถึงปุ๊บหยิบไปสลับแล้วไปได้เลย
ครับ เออ
ถึงชื่อ Swap and Go เพราะว่ามันสลับแบตไวไปได้เร็ว
พอได้ไปเห็น station แล้วครับพี่ขวัญก็เลยจะมาถามพี่ขวัญว่าจริง ๆ แล้วที่มาของไอเดียแบบเนี้ยมันมันมีที่มายังไงบ้างอะครับ
เราเห็นไอเดียเนี้ยที่ไต้หวันแหละเราก็ว่าเออ
เออเออ
แล้วเราก็เอามาเอาไอเดียมา adopt ว่าเฮ้ยประเทศไทยอ่ะเหมาะไหมแบบนี้แล้วเราต้องปรับอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
เออหลายๆอย่างที่เราต้องปรับก็อย่างเช่นเราเอามาทดลองแล้วความเร็วอาจจะต้องพัฒนา product ให้เร็วขึ้น
ครับ
สองอาจจะต้องเปลี่ยนกลุ่ม target ว่ากลุ่มแบบไหนที่เหมาะกับการ
อืม
swap แบตเตอรี่เช่น delivery เมื่อสองปีที่แล้วที่ช่วงโควิดเนาะ
ครับ เออเออ
คน delivery rider ก็เพิ่มขึ้นเยอะมาก e-commerce อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอื ม อืม
แต่ที่เรามาต่อยอดนี่ก็คือเราก็ดูพฤติกรรมแหละเราก็ดูว่าเก็บข้อมูลว่าเวลาเขาใช้งานแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องมาปรับเช่นขนาดของแบตเตอรี่ขนาดของตู้ด้วยต้องแบบสูงประมาณไหนอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อ ให้สมส่วนคนไทย
ให้สมส่วนคนไทย
คิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คิดถึงขนาดนั้นสูงเกินไปอาจจะไม่ไม่ถึงไม่สะดวกใช่แล้วก็แบบเพิ่มแบบ
เออ เอื้อมไม่ถึงครับอืมอืม
range ของแบตเตอรี่ให้มันแบบนานยิ่งขึ้นจะได้ไม่ต้องสลับบ่อย
เดี๋ยวเราไปทีละข้อไอ้เรื่องความเร็วก่อนจากตอนแรกเท่าไหร่นะครับสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่ะ อืม ประมาณประมาณห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ได้แปดสิบ
ตอนนี้เราได้เท่าไหร่นะครับ แปดสิบเลยเหรอ
อ่ากำลังพัฒนาให้ได้แปดสิบอยู่คิดว่าตอบโจทย์แล้วล่ะไม่เร็วเกินไปเร็วกว่านี้ก็อันตรายอ่า
อ๋อ ครับ อ่า เร็วอันตราย และไอ้ความอึดของแบตเตอรี่อะครับ
เนี่ยก็ได้ประมาณร้อยกิโลเมตรต่อการชาร์จ
ร้อยกิโลเมตรในกรุงเทพก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
ถือว่าได้อยู่เพราะว่าเราก็มี
ครับ
station เยอะเนาะอ่าพี
อืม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 
ที ที Station ก็ plan ว่าน่าจะต้องมี Swap and Go ไปในหลายๆ station
ครับ อ่า
Swapping battery เนี่ยก็
อืม
มาแก้ปัญหาตรงนี้แหละ ว่าถ้าตอนนี้เทคโนโลยีการชาร์จมันต้องใช้เวลานานอยู่ หรือว่าถ้าจะชาร์จเร็วมันก็อาจจะ
ครับ อืม
ราคาแพง
ครับ
ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วอย่างเงี้ยค่ะเราก็มองว่าการทำมีแบตเตอรี่
อืม
swap เนาะคอนเซปต์เราคือสลับแบตไวไปได้เร็วจริงๆ
อ๋อ
ถ้าเกิดเออสลับที่ตู้เนี่ยเร็วกว่า
ครับ
เติมน้ำมันอีก
อืมอืมอืม
เออเราก็คิดว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์มากสำหรับ Delivery Rider เนาะที่เขามาใช้กันแล้วเขาก็พบว่ามันเร็วอะไรเงี้ยเร็วมาก
ครับ อืม อา
เรื่องเติมน้ำมันเป็นหลักแหละเพราะราคาน้ำมันแพง
อื มอืม
อันที่สองคือมันมันไม่มีมลภาวะจริงๆนะ ลองคิดภาพถ้าทุกในท้องถนนมันไม่มีควันแล้วอะแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์อะมันก็มันก็ดีกว่าจริงๆ
ครับ อืม เออแล้วอย่างตอนนี้มีรถออกมาวิ่งเยอะไหมครับพี่ขวัญ
ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังเก็บ feedback จาก customer เนาะ
อืมอืมอืม
ก็มีอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ คัน feedback เรื่องสลับแบตเขาก็บอกว่าใช้งานง่ายเนาะ
อืม อืม
ส่วนแอปพลิเคชันน่ะถ้าลองไปดาวน์โหลดดูเนาะมีทั้งใน iOS แล้วก็ Android ก็จะเห็นว่าใช้งานง่ายมาก
อืมอืม อ๋อ
ก็รวมถึงสีสันรูปลักษณ์
ครับ
โลโก้ที่ทำให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็พยายามแบบปรับให้มันเข้ากับคนไทย
อืม
การใช้งานแอปพลิเคชันน่ะแบบเขาบอกว่ามันมันใช้ง่าย
อืมอืม
ใช่แล้วครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ทำให้ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเข้ามาใช้บริการที่สถานี Swap and Go ได้อย่างสะดวกสบายมากๆ ก็คือการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือนั่นเองครับ
เดี๋ยวตอนนี้คุณโอ๊คก็คือจะมาอธิบายว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันเจ๋งยังไง แล้วมันทำให้ชีวิตของไรเดอร์เนี่ยที่เขาตัดสินใจมาใช้รถมอเตอร์ไซค์แบบไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
ง่ายขึ้นยังไง
จริงๆแอปพลิเคชันของเรานะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เราออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับ
คือโหลดได้ในใน Play Store ใน
ใน ใน App Store ได้หมดเลยใช่ครับ
App Store ได้เลยใช่ไหมครับ
พอโหลดเข้ามาปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นตัวจุดกลางและในการเชื่อมต่อระหว่างผู้ใช้กับรถนะครับ
อ่า
จะสังเกตเห็นว่าจริงๆเราสามารถ connect ได้เลยเรารู้ด้วยซ้ำว่า
ครับ
เรากำลังใช้รถทะเบียนอะไรอยู่
อ๋อมีทะเบียนรถของเรามีชื่อว่าใครขับอ๋อ
หรือว่าถ้าเกิดเราจะดูว่าสถานะของแบตเตอรี่ณปัจจุบันมันเหลือ ระดับเท่าไหร่แล้วก็สามารถดูได้เลยอย่างกรณีก็เหลือ
อ๋อมันลิงก์กับในนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับก็คือดูออนไลน์ได้หมดสามารถดูประวัติได้นะครับว่าก่อนหน้านี้
อ๋อ
ใช้มาแล้วกี่วันนะครับ swap ไปแล้วกี่รอบนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ในกรณีที่แบบเราอยากจะ swap แล้วนะครับ
ครับ
สามารถคลิกดูสถานีได้เลยนะครับเราก็จะสามารถดูสถานีรอบตัวเราว่าใครอยู่ใกล้เราบ้าง
อ๋อ
นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะไปสลับตรงไหนเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ
ครับ
ก็จะดูเส้นทางได้หรือจะจองแบตเตอรี่ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ตอนนี้คุณโอ๊คก็กำลังโชว์ให้เราดูนะครับว่าการจองแบตเตอรี่ผ่านแอปพลิเคชันของ Swap and Go ทั้งง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนจริงๆครับ
เราก็กดยืนยัน
ยอด อ่าก็คือ
เรียบร้อยนี่คือจองสำเร็จแล้วนะฮะ
มีสองตู้ในนี้ที่เป็นของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราก็มากดปุ่ม swap ทันทีนะครับ มันจะให้เลขให้เลขเรามานะครับเพราะว่านี่คือเราจองมามันเลยจะได้เลขนะครับ
อ่า swap อ๋อ จริงๆเหมือนกด เอ ที เอ็ม แบบไม่ใช้บัตร
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
ถ้าอธิบายง่ายๆอ่าง่ายมากโอเคปึ๊บ
ใช่เสร็จแล้วเราไปที่ตู้ใช่ไหมครับที่หน้าจอเราแตะที่หน้าจอ
ครับ อ่า
อันนี้เราก็ใส่รหัสตามนี้เลย มันก็จะเริ่มประมวลผลแล้วว่าเราสามารถจองมานะครับก็จะเปิดแล้ว
อ๋ออ๋อ อันนี้หนึ่ง หนึ่งตู้
อันนี้คือตู้ที่ว่างเพราะว่าเขาจะให้เราแบตเก่าใส่กลับเข้าไป
ครับ อ๋อใส่แบตเก่าก่อน นี่คิดละเอียดมากนะเพราะว่าถ้าไม่มีแบตเก่าใส่ก่อนอ่ะเออมันจะไม่มีที่ด้วยอ๋อ
เดี๋ยวหาย <laughs> ใช่ครับ
โอเคสมมติใส่แบตเก่าไปปุ๊บ
มันก็จะปิดนะครับ
กี่ก้อนครับ
จริงๆใส่ทีละก้อนนะครับแล้วมันก็จะเอาแบตใหม่ออกมาให้
ใส่ทีละก้อน อ๋อ
นะครับ
โอเค
การจ่ายตังค์เนี่ยจ่ายผ่านแอปพลิเคชันทั้งหมดเลยนะครับไม่ต้องทำหน้าตู้
ใช่ เหรอครับเท่าไหร่ครับ
ก็ตอนนี้เรามีแพ็กเกจแบบที่เป็นรายเดือนอยู่ครับก็ถ้ารวมเช่ารถด้วยแล้วกันอยู่ที่ตกประมาณไม่เกิน
อืมอืม อืม
สามพัน บาท
ไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือนทั้งหมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างมี คิว อาร์ code อันนี้ก็คือยังไงครับ
คิว อาร์ code นี้จะใช้ตอนที่สมมุติเราไม่ได้จองมานะครับแล้วเรามาสแกนหน้าตู้เอา
ครับ อ๋อก็ได้ก็ได้
ใช่ใช่ครับ
แล้วถ้าไม่มีเน็ตอะแอปล่ม
จริงๆสามารถโทรมาที่ call center ของเราก็ได้นะครับเดี๋ยวเราช่วยบริการให้เป็นพิเศษนะครับ
อ๋อ เรียกว่าก็ยังมีแผนสำรองอยู่
ใช่ครับ
ยังสามารถเปลี่ยนได้แบบโทรบอกโทรบอกนี่แหละ
ยังเปลี่ยนได้อยู่ใช่ครับ
คือมันฟังดูแล้วมันอาจจะไม่ได้มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากเพราะว่านั่นคือจุดประสงค์ของนวัตกรรมนี่แหละคือทำให้ชีวิตง่ายขึ้น
ใช่ครับ ต้องง่ายง่ายกว่าเดิม
ใช่ไหมครับอืมง่ายกว่าเดิมทีนี้ใช้เวลาขนาดไหนครับในการที่เรียกว่าขับมาถึงและในการเปลี่ยนแบตเตอรี่
ใช่ครับ ก็ปกติก็ไม่เกิน สองถึงสาม นาทีครับ
ไม่เกิน สองถึงสาม นาที
ใช่ครับ
นี่คือเร็วกว่าเติมน้ำมันอีกนะครับ
เร็วกว่าเติมน้ำมันครับเราไปพิสูจน์กันดีกว่า
อ่า สามนาทีจริงๆนะเดี๋ยวผมจับเวลาเลยนะ
แน่นอนครับ ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสามนาทีจริงหรือเปล่า และนี่ก็เป็น mission นะครับว่าพี่ไรเดอร์เขาจะใช้เวลาในการเปลี่ยนแบตไปเท่าไหร่นะครับมาเลยพี่ นี่มาแล้ว อันนี้คือจองแบตไว้ไหม ไม่ได้จองไว้ด้วยก็คือน่าจะใช้เวลาอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิอ่าก็คือน่าจะใช้เวลากว่าจองแบตไว้ถูกไหมครับเดี๋ยวนะผมเซตก่อน พร้อมนะครับผมจะเริ่มจับเวลาแล้วนะ อ่าโอเค สาม สอง หนึ่งไปครับ เอาแล้วควักมือถือออกมา เปิดแอปครับ นี่ สแกนเลย โอ้รวดเร็วมาก เรียบร้อย อ๋อ คือสแกนก่อนแล้วค่อยมาเปิด โอ้แบตก็ยกลงง่ายๆเลยนะครับ ยกออกได้ง่ายๆ เอาทีละก้อนใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือใส่ก้อนเก่าเข้าไปในช่องว่างก่อน อืม อันนี้ก็คือตรวจสอบประมาณ สิบ วิใช่ไหมเมื่อกี้เห็นขึ้นอยู่ นี่เครื่องก็คือตรวจสอบอยู่นะครับ ต่อไปก็คืออันนี้แบตลูกใหม่แล้ว วางเข้าไปปั๊บ อันนี้คือต่อแล้วเหรอ ต่อแล้วเลยเหรอ อ๋อโอเค มีการชวนคุยเล็กน้อย พอตรวจสอบปุ๊บ เขาก็จะให้ก้อนใหม่มานะครับ ตอนนี้คือผ่านไปแล้ว หนึ่งนาที สิบห้า วินาที เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห อ่ะ ปิด ปิดไป ปึ๊บ โอ้โห ใช้เวลา หนึ่งนาที ยี่สิบ วิเท่านั้นเอง สุดยอดครับ รวดเร็วมาก ๆ ครับ สมกับเป็น Swap and Go จริง ๆ เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ด้านนู้นเลยครับ
จริงๆแอปพลิเคชันที่เราออกแบบให้เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าเพื่ออยากจะให้ตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่ก็คือหนึ่งคือเขาเป็นคนที่แบบใช้ดิจิทัลค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับทุกๆอย่างต้องสามารถออนไลน์ทำทันทีทันใดได้
ครับ
นะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนแบตต้องเปลี่ยนได้ทันที
ครับ
นะครับไม่ต้องรอชาร์จเป็นชั่วโมงเขาต้องเปลี่ยนได้ภายในไม่กี่นาที
อืมอืมอืม
นะครับและอย่างที่สุดท้ายเนี่ยก็คือเขามองถึงอะไรที่มันดีต่อโลกด้วยนะครับเราไม่ได้พัฒนาแต่นวัตกรรมที่
อื ม ครับ
ดีกว่าเอ่อเร็วกว่านะครับแต่ว่าต้องมี
อืมอืม ครับ
ผลที่ดีต่อโลกใบนี้ด้วยเหมือนกัน
แล้วเป้าหมายในอนาคตอะครับ
ในอนาคตอันใกล้เราก็อยากจะขยาย station ให้
ครับ
ครอบคลุมกรุงเทพภายในปีหน้า น่าจะประมาณสองร้อย
อืม
เนาะ
สองร้อย station อื
สองร้อย station เพื่อตอบโจทย์ไรเดอร์ให้มากที่สุดเพื่อให้แบบ
ม อืม
กรุงเทพมีความ green มากยิ่งขึ้นเนาะ
ทีนี้ถามเรื่องแบบอ่ะอย่างสมมติว่าอย่างผมอยากจะมีแบบเป็น home user อะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นไปได้ไหมครับ
อืม อืม เป็นไปได้ อันนี้ก็เป็น plan สำหรับปีหน้า
อืม
คือตอนแรกเราอยากจะ launch ให้ไรเดอร์ก่อนเนาะ แต่ว่าเราก็มองว่าเออในอนาคตพอมีคนใช้มากพอ
ครับ
แล้วก็คิดว่าเราจะเริ่มกระจายให้คนทั่วไปอ่ะได้ได้ใช้ด้วยเหมือนกัน
อืมอืมอืม ในฐานะที่พี่ขวัญได้เห็นได้ทำงานกับพี่ๆไรเดอร์อะครับ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เขาอยากจะใช้รถแบบเดิมๆ ก็คือเติมน้ำมันนั่นแหละ เปลี่ยนมาเป็น อี วี
แก๊งพี่ๆไรเดอร์เนาะมีเทรนด์มีกลุ่มเลยแหละที่อยากใช้อี
อืม ครับ
วี
เออเออ
อ่าเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนี่มีคนมาแบบเหมือนขอแบบอยากจะเช่าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าดูที่จดทะเบียนเนาะ
เออ
กรมขนส่งจะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นเป็น double ทุกปี ปีนี้น่าจะเห็นหลักหมื่นนะอ่าเราก็จะเห็นแบรนด์ต่างๆเข้ามา
เออ เออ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 
ทำตลาดค่อนข้างเยอะ
อย่างถ้ามองภาพกว้างเมื่อกี้เราพูดเรื่องแบบอ่ะเราแน่นอนรถ อี วี ไม่ได้สร้างมลภาวะไม่ได้สร้างแบบไม่ได้ปล่อยควันที่แบบว่าอ่ะเราเห็นกันตามท้องถนนมอเตอร์ไซค์ตรงสี่แยกอะไรเงี้ยอย่างมุมของพี่ขวัญเนี่ยเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างอะครับ
อ่า เรื่องสิ่งแวดล้อมใช่ไหม
ใช่
เรามองว่ามัน win-win อ่ะมันดีอยู่แล้วไม่ปล่อยควันพิษอย่างเงี้ยถ้าจะเห็นจำได้ว่าตอนโควิดตอนที่ไม่มีคนออกเอารถออกมาวิ่งเลยอ่ะพีเอ็ม
อืมอืม ครับ อืม
ลดฮวบเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
ภาพนั้นแหละเออเราอยากให้มันเป็นถึงแม้ให้มีรถมาวิ่งอ่ะมันก็ยังแบบไม่มี
ครับ อ่า
พี เอ็ม อยู่อย่างเงี้ยแล้ว
อ่าอ่า
Swap and Go เนี่ยเป็น Battery Swap Platform ก็คือจะอยู่ทั่วไปเราก็คิดว่าในการที่เราลง
อืม อืม
infra ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้คนอ่ะกล้าที่จะมาใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นเนาะก็มีทำแบบ research มาเหมือนกันว่าเออเขาไม่รู้ว่ามันจะไปเปลี่ยนแบตที่ไหนมันจะชาร์จยังไงเราคิดว่าถ้าเราแบบมีให้เขาเห็นเยอะๆเลยบอกอยู่ตรงไหนก็มีให้เปลี่ยนอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็คิดว่าคนจะรีบมาใช้เยอะมาก
นี่แหละครับ Swap and Go สถานีสลับแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบไม่ต้องรอชาร์จ อีกหนึ่งความตั้งใจของคนไทย ที่อยากจะเห็นประเทศไทยก้าวไปสู่การเป็นเมืองแห่งยานยนต์พลังงานสะอาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างแท้จริง เห็นต้นแบบนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่น่าสนใจแบบนี้ พวกเราคงจะเลือกมาเปลี่ยนใช้พลังงานสะอาดได้อย่างมั่นใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ